สวัสดีครับกลับมาพบกับปั๊บนะครับ วันนี้เรามาที่ราชบุรีครับผม เฮ้ยรายการอะไรวะ เองใช่เหรอ พยาเกียง ครับผมวันนี้มาราชบุรีครับตอนนี้เราอยู่ที่สะพานตรงนี้นะครับแม่น้ำกับแม่น้ำแม่กลองครับผมเป็นไงครับนี่แล้วก็มาเรามากับแก๊งตุ๊ดนะครับ ตามคอนเซ็ปต์เธอเที่ยวไทยนะฮะ จริงๆแล้วเรามาวันนี้นี่เราไม่ได้มางานหรือมาเที่ยวยังไงนะครับ เรามางานศพนะครับ ผมแต่ว่าดูแล้วเขาเรื่องล่ากันมากเลยแหมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ ก็ เดี๋ยวไปไหนกันอีก
ไปดูผักตบชวา
ไปดูผักตบชวานะครับผมกับนาทีนะฮะ ตอนนี้นี่ครับลอดช่องครับลอดช่องของราชบุรีครับผม อร่อยมากเผือกยี่สิบบาท แต่มีคนบอกว่าลอดช่องอันนี้อร่อยกว่าแล้วก็ถูกกว่าด้วยครับ นู่นครับหัวทองหัวทองโน่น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  ส่งลิงก์แม่ที่บ้านครับผมตอนนี้เราไปอยู่ตรงแถวโอ่งของประจำจังหวัดนี้นะครับดูนะครับ รู้ได้เลยครับว่าเป็นของกีฬาแห่งชาติมาก่อนนะฮะดูจากรูปปั้นอยู่ข้างบนนะครับสันนิษฐานได้ว่าเป็นผู้ชายแน่นอนเพราะมันจะมีตรงเล็กๆมานิดนึงเห็นไหมครับนั่นแหละครับผู้ชายแน่นอนครับที่สำคัญนะครับ
มันคือติ่งค่ะติ่ง
นมนี่เพิ่งผ่าแน่นอนหัวนมตั้งเปี้ยเลยแหลมเปี้ยวเลยดูนะครับดูดีๆนี่นะครับแล้วนี่โอ่งประจำจังหวัดครับผมลายมังกร และตอนนี้เราอยู่ตรงแถวสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับนี่ครับมาดูได้เลยครับเป็นทางรถไฟฮะ ดูต้นครับดูต้น นี่นะครับนี่ตรงนี้เป็นสะพานจุฬาลงกรณ์นะครับผมสำหรับเป็นทางรถไฟไปแถวนี้นะครับก็ยาวมากและเป็นเหล็กนะครับผมตรงนี้ไม่มีใครเคยเห็นบ่อยแน่นอนนี่เชิญชมได้เลยโอ้โหยาวจริงๆนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ตรงที่สะพานจุฬาลงกรณ์นะครับผมขณะนี้นี่อยู่ริมริมกับรางรถไฟเลยนะฮะสังเกตได้นะครับวิวทิวทัศน์นี่โอ้โหน้ำเชี่ยวมากแล้วก็สวยด้วยนะ แต่ว่าผักตบชยาชวาเยอะไปหน่อย <laughs> ดูนะครับที่สำคัญนะครับตุ๊ดนู่นครับ โอ้โห โอ้ สะพานก็เก่านะครับสนิมมันเยอะครับระวังหน่อยนะฮะ อ่า
เห็นความน้ำวนไหมคะ
ครับผม มีคนขอน้ำมนต์ด้วยนะฮะนี่อยากวนมากเลยเฮ้ยตุ้นกระโดดน้ำหน่อยดิ <laughs> เนี่ยครับแล้วเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวคงไปหาอะไรทำกันต่อไปที่นี่เดี๋ยวฝนมันเริ่มลงแล้วเดี๋ยวติดตามกันต่อครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านคัพเค้กนะครับผมนี่ครับ
ครับเค้กครับผม
ครับแอน
นี่นะครับครับ and ด้วยเหรอเนี่ยครับมี and ด้วยนะครับมี and ด้วยนี่ครับนี่ครับรวมกระบวนการเรามากินกันอยู่ตรงนี้นะครับผมแก๊งเทยนะครับ
ไม่ใช่กระเทย ใครเป็นเธอฉันเป็นชะนี
ให้อ้าวเออเป็นชะนีเหรอ
ฉันเป็นกระเทย
<laughs> นี่นะครับนี่นะครับ
ค่ะ
ร้านนี้นะครับแอร์เย็นมากและที่สำคัญนะครับดูนี่ครับโน้ตเยอะมาก
นี่
โอ้แสดงว่าคนมากินร้านนี้เยอะมากจริงๆสังเกตดูดีๆนะครับมีทั้งรูปภาพ
ขึ้นชื่อเรื่องแอร์นะคะ ใช่
เขียนว่าคนนู้นรักคนนี้คนนี้รักคนนั้นคนนั้นอะไรนี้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 ที่สำคัญฝีมือนี่โอ้โหฉกาจเลยนะเนี่ยที่สำคัญเมนูที่นี่นะครับ ดูดีๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดื่มนะครับมีเค้กอยู่สามอย่างตอนนี้ มีเค้กช็อกโกแลตกล้วยหอมแล้วก็เค้กส้มแล้วก็
ป้ายนี้หรอ
อีกสักอย่างหนึ่งผมไม่รู้จักว่าชื่ออะไร เดี๋ยวเราชิมแล้วเดี๋ยวเรามารู้กันครับว่ารสชาติเป็นไง
โอ้ดาวดาว
นี่ครับตอนนี้ครับเค้กของผมมาแล้วเค้กส้มนะครับผม เรามาลองชิมเลยดีกว่ารสชาติเป็นไง
เค้กแข็งกวยเปล่าวะ
อืมนิ่มมาก โอ้ถ้าจะกินยากขนาดนี้นะโอ้ตายละ แป๊บนึงนะครับ อืม ต้มจริงครับ ลองชิมอีกครับยังไม่รู้รส
อุ้ยอยากกินลาบไก่ทอด
นี่ครับดูครับชิ้นนี้ฮะ สำคัญมาก อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เอางี้ก็ได้
เกรียนจังเลยค่ะ
ดีไม่รู้รสครับ ความอร่อย อร่อยมากครับ ครับผมเรานี้นะครับเราก็จบที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเราไม่มีตังค์จะไปกินอะไรต่อแล้วนะครับเราก็มีตังค์แค่พอกลับบ้านนะครับผมนี่นะครับเราก็จบที่ร้านนี้นะครับ ครับแอนเคครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ รับสมัครพนักงานอยู่นะครับเชิญครับผมอายุตั้งแต่ยี่สิบปีขึ้นไปครับผมเชิญเลยครับที่ร้านนี้นะ ครับแอนเคครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ